สวัสดีครับหมอภัทรแพทย์ฝังเข็มครับ วันนี้มี วิธีการรักษาสิวนะครับ4วิธี รักษาสิว ให้หายขาด นะฮะมีวิธีอะไรบ้างนะครับก็เดี๋ยวหมอจะมาสรุปวิธีการรักษาสิวให้หายขาดนะครับและ วงเล็บไว้เลยว่าหายขาดต้องรักษาอย่างไรบ้างนะครับ เป็นประสบการณ์การรักษาของหมอโดยตรง เนื่องจากหมอรักษาสิว ที่คลินิก ทุกวันเลยนะครับ ไม่มีวันไหนที่ไม่เจอเคสสิวเพราะฉะนั้นประสบการณ์การรักษาสิวเนี่ย หมอตกผลึก อย่างมากเลยนะครับก็ เดี๋ยวหมอจะมาสรุปให้ฟัง แล้วก็ยกตัวอย่าง เคสที่หมอรักษาสิว ให้ด้วยนะครับว่าหมอรักษาอย่างไรนะครับสวัสดีทุกคนนะครับใครเข้ามาก็ ทักทายกันได้นะครับ โอเคเพื่อไม่เสียเวลาเราเริ่มกันเลยก็ได้นะครับแล้วก็ถ้าเกิด ใครที่เข้ามาไม่ทันก็ฟังย้อนหลังนะครับ สวัสดีนะครับใครเข้ามาทักกันได้เลยนะครับโอเคพอดีว่าก่อนที่หมอจะไลฟ์เนี่ย มีคุณปิ๊กนะครับคุณปิ๊กอยู่ในกลุ่มไลน์ก็ ถามหมอมาว่า ถามหมอเกี่ยวกับวิธีการรักษาสิวนะครับหมอก็เลยสรุปมาให้ เป็น4วิธี5วิธีก็ได้นะครับเพื่อที่จะเป็นแนวทางในการรักษานะครับ วิธีการรักษาสิวนะครับก็หลักๆ4วิธี 4-5 วิธีนะหมอสรุปให้ก่อนก็ได้นะฮะว่าเราจะใช้วิธีไหนแล้วก็เดี๋ยวหมอจะลงรายละเอียดให้ว่าแต่ละวิธีรักษาอย่างไรนะครับ โอเคเริ่มเลยนะวิธีแรกนะครับก็หมอเป็นแพทย์แผนจีนก็จะใช้สมุนไพร จีนนะครับในการรักษานะครับอันนี้คือข้อแรกนะฮะ ข้อที่2ก็คือการฝังเข็มนะครับในการรักษาเดี๋ยวหมอจะมาลงรายละเอียดให้นะครับว่าใช้สมุนไพรแบบไหน ฝังเข็มอย่างไรนะครับ ส่วนวิธีที่3นะครับก็คือเป็นวิธีการดูแลตัวเองยังไงไม่ให้แก่ นะฮะมันเกี่ยวอะไรกับวิธีการรักษาสิวนะครับตัวหมอมาบอกให้แล้วก็วิธีที่4ก็คือ การดูแลเลือดลมให้ดีนะครับเพื่อที่จะให้สิวเนี่ย ไม่กลับมาเป็นซ้ำ นะฮะแล้วก็ หมอก็จะมีเทคนิคการรักษาสิวจาก ประสบการณ์นะฮะเดี๋ยวหมอจะพูดช่วงท้ายให้อีกทีหนึ่งนะครับ โอเค ก่อนที่จะลงรายละเอียดนะครับเรามา เขาเรียกว่าอะไรรู้แนวคิดการรักษาก่อนว่า สิวเนี่ย วิธีคิดในการรักษาของหมอภัทรเป็นยังไงนะครับ ปกติแล้วเนี่ยสิวเนี่ย ก็คือเลือดเราอ่ะมันสกปรก นะฮะก็คือเลือดไม่สะอาด สิวก็เลยขึ้นถูกไหมครับดังนั้นนะฮะ เวลาสิวจะหาย ก็ต้องเลือดลมสะอาด ก็คือเลือดสะอาด ใช้คำว่าคุณภาพเลือดก็ไม่ผิดนะครับเพราะฉะนั้นเวลาสิวหาย เลือดสะอาด แต่ไม่ได้หมายความว่าหายขาดนะครับ สิวหายขาด คืออวัยวะภายใน ต้องสะอาด และแข็งแรง สมดุลนะฮะเกี่ยวกับข้างในล้วนๆเลยนะครับเดี๋ยวหมอจะมาลงรายละเอียดให้ว่า แต่ละ เคสแต่ละคนที่หมอรักษาเนี่ย รักษายังไงนะฮะเพราะว่าจริงๆเนี่ยเรื่องสิวเนี่ยหมอสามารถพูดได้เป็นชั่วโมงชั่วโมงเลยแหละเพราะว่ารักษาทุกวัน เป็นอะไรที่น่าแปลกใจมากคือคนที่เป็นสิวมาหาหมอเยอะจริงๆนะเนื่องจากอาจจะรักษา มานานแล้วไม่หายสักทีนะครับเมื่อ2 วันหมอก็เพิ่งพูดไปพี่คนหนึ่งอ่ะที่เขารักษาสิวตั้งแต่ อายุ สาวๆจนอายุแก่ๆแล้วอ่ะเขาก็ยังไม่หายนะฮะก็หมอเพิ่งพูดเมื่อ2 วันที่แล้วเองนะครับก็ลองย้อนดูได้นะครับ นะฮะอ่ะ โอเคสวัสดีนะครับใครเข้ามาก็ทักทายกันได้นะครับพอดีวันนี้หมอมา เร็วกว่าปกติเนื่องจากวันอาทิตย์เนี่ย หมอจะ พักผ่อนสบายๆนะครับก็ เดี๋ยวว่าจะนอนเร็วเพราะว่าพรุ่งนี้คลินิกหยุดก็เป็นวันที่หมอผ่อนคลายนะครับก็มีเวลาคุย ได้นานเลยนะฮะก็อยากถามอะไรก็ถามหมอเข้ามาได้นะครับแล้วเดี๋ยวหมอตอบให้ช่วงท้ายนะครับ โอเคเริ่มเลยนะครับวิธีแรกที่หมอ ใช้ในการรักษาสิวก็คือสมุนไพรนะครับเรามาดูกันก่อนว่าส่วนใหญ่หมอเจอเคสสิวผู้ชาย กับผู้หญิงเนี่ย แตกต่างกันอย่างไรเริ่มจากผู้ชายก่อนแล้วกันนะ ส่วนใหญ่ผู้ชายเนี่ยหมอจะเจอ อวัยวะที่ไม่สมดุลแล้วก็ไม่แข็งแรงแล้วก็ อวัยวะที่ไม่สะอาดก็คือ ปอดกับตับ นะครับเนื่องจากผู้ชายจะสูบบุหรี่ แล้วก็จะกินเหล้าเยอะนะฮะถ้าพูดแบบภาษาทั่วๆไปก็คือว่าปอดจะร้อน ตับ กินเหล้าเยอะตับก็จะร้อน วิธีการจ่ายสมุนไพรนะครับหมอจะให้สมุนไพรปรับเลือด เป็นยืนพื้นก่อนนะฮะเพราะว่าหมอเคยพูดก่อนหน้านี้แล้วว่า สิวเท่ากับเลือดไม่สะอาด สิวหายเท่ากับเลือดสะอาดเพราะฉะนั้นเราทานสมุนไพรปรับเลือด ยืนพื้นนะครับ ตอนนี้หมอเสียงชัดเจนไหมเอ่ย มีใครฟังอยู่ ฟังอยู่เสียงหมอชัดเจนไหมครับ <laughs> ถ้าชัดเจนช่วยบอกหน่อยก็ได้นะครับ โอเคสิว ไม่สะอาด สิวเท่ากับเลือดไม่สะอาด สิวหายเท่ากับเลือดสะอาดเพราะฉะนั้นเราทานสมุนไพรปรับเลือด จะทำให้เลือดสะอาดนะฮะแล้วก็สิวหายขาดขึ้นอยู่กับอวัยวะภายในสะอาดแข็งแรงและสมดุล หมอก็จะให้สมุนไพรบำรุงปอด ผู้ชายนะแล้วก็สมุนไพรดีท็อกตับช่วยด้วยนะครับ ก็อย่างน้อยๆเนี่ย วิธีแรกเนี่ยมันจะเป็นวิธีทำให้ ร่างกายเราเนี่ยกลับมา สมดุลมากขึ้นนะครับอาจจะใช้เวลานิดนึงเนื่องจากสมุนไพร มันต้องใช้เวลาในการรักษาหน่อยนะฮะทานต่อเนื่อง อย่างน้อยสัก 1-2 เดือนนะครับถ้าเรื้อรังบางคนก็อาจจะต้อง3 เดือนด้วยซ้ำ นะฮะแล้วก็ ต่อไปเป็นผู้หญิงนะครับผู้หญิงส่วนใหญ่เนี่ย จะเป็นที่มดลูกไม่สะอาด ที่หมอเจอนะส่วนใหญ่กับลำไส้แล้วก็กระเพาะไม่สมดุลนะครับส่วนใหญ่นะหมอก็จะจ่ายสมุนไพรบำรุงมดลูกหรือไม่ก็ปรับสมดุลมดลูกนะครับ แล้วก็มันจะมีสมุนไพรปรับสมดุลกระเพาะกับบำรุงกระเพาะหรือไม่ก็ปรับสมดุลลำไส้นะฮะเดี๋ยวหมอมาลงรายละเอียดให้ว่าแต่ละอย่างช่วยอะไรบ้างนะครับ สรุปก็คือว่าส่วนใหญ่ผู้ชายจะเกี่ยวกับปอดตับ ผู้หญิงจะเกี่ยวกับมดลูกลำไส้และก็กระเพาะนะฮะเป็นการใช้สมุนไพรแล้วก็จ่ายปรับเลือดประกบเพื่อที่จะลดโอกาสเป็นซ้ำนะครับ เสียงหมอชัดเจนไหมเอ่ย ได้ยินกันชัดไหมเอ่ย ชัดเนาะ <laughs> อ่ะแล้วก็อันนี้คือวิธีแรกเนี่ยหมอจะใช้สมุนไพรเนี่ยยืนพื้นไว้เลยนะครับเพราะว่าคนที่เป็นสิวเนี่ย ก็คือเลือดลมเลือดไม่สะอาดแล้วก็อวัยวะภายใน ไม่สมดุลไม่แข็งแรง ถ้าฟังให้ดีๆนะฮะมีคนตอบแล้วคุณเลนนี่บอกว่าชัดโอเคครับถ้าสังเกตดีๆนะครับเวลาหมอรักษาสิวเนี่ยหมอโฟกัสที่ข้างในอย่างเดียวเลย ก็คือเกี่ยวกับข้างในล้วนๆเลยมันไม่เกี่ยวอะไรกับหน้าสิวเลยนะ แปลกไหมแต่ว่ามันเป็นวิธีที่รักษาให้หายขาดเพราะว่าหมอรักษามาเยอะมากนะครับบอกตรงๆถ้าเกิดใครฟังที่หมอพูดไลฟ์เนี่ยเรื่องสิวเป็นเรื่องที่หมอพูดบ่อยที่สุด แล้วก็มีคลิป ไลฟ์เนี่ยบ่อยที่สุดเยอะที่สุดด้วยซ้ำมีเป็น playlist เลยหมายถึงเข้าไปฟังโอ้โหไม่รู้กี่คลิปนะฮะอันนี้หมอก็สรุปให้ฟังอีกรอบนึงเนื่องจากคุณปิ๊กในกลุ่มไลน์เนี่ยถามหมอมาเมื่อตอนก่อนที่หมอจะไลฟ์เนี่ยแป๊บเดียวเองถามหมอมาแป๊บนึงหมอก็อ่ะพูดให้เลยแล้วกันนะเพราะจริงๆแล้ววันอาทิตย์หมอว่าหมอจะพักนะแต่ไม่เป็นไรก็เดี๋ยวก่อนจะนอนก็ให้ความรู้นิดนึง โอเควิธีที่1คือใช้สมุนไพรนะครับ แล้วก็มาวิธีที่2นะครับหมอจะพูดประมาณ 4-5 วิธีนะฮะวิธีที่2ก็คือการฝังเข็ม ปกติการฝังเข็มของคนที่เป็นสิวเนี่ยเป็นอะไรที่เป็นศิลปะของการรักษามากๆเลยขึ้นอยู่กับแต่ละคนนะครับค่อยๆค่อยๆฟังนะขึ้นอยู่กับแต่ละคนว่า สภาพร่างกายเป็นยังไงนะฮะ ยกตัวอย่างเช่นคนที่หมอเพิ่งรักษาเมื่อ2วันที่แล้วเนี่ย ที่เขาบอกว่าเป็นสิวตั้งแต่สาวๆ จน แก่แล้วก็ยังไม่หายนะฮะแล้วปรากฏว่าวันเนี้ย ก็มาอีกนะฮะมาติดกัน 2-3 วันแล้ว หมอฝังเข็มปรับสมดุลแล้วก็กระตุ้นเลือดลมเป็นหลัก คำว่าปรับสมดุลเนี่ยหมายถึงปรับร้อนเย็นภายในร่างกาย พี่คนเนี้ย เขาเหงื่อออกที่มือแล้วก็ มีอาการร้อนใช้คำว่าร้อนส่วนบน วิธีก็คือหมอดึงความร้อนด้วยการฝังเข็มนะฮะค่อยๆค่อยๆนึกภาพนะแต่ไม่ได้ไปฝังอะไรที่หน้านะครับฝังที่ตัวเพื่อดึงความร้อนจากข้างบนลงมาข้างล่าง แล้วก็ที่เหงื่อออกที่มือมันเป็นการระบายความร้อนหมอก็ใช้วิธีการฝังเข็ม กระตุ้นออกซิเจน ที่คนจีนเรียกว่าลมปราณขึ้นไปแทนความร้อนข้างบน พอความร้อนข้างบนนะครับลงมาข้างล่าง ออกซิเจนขึ้นไปแทนเลือดลมขึ้นไปแทนสิวก็จะยุบ และโอกาสเป็นซ้ำก็จะน้อยเพราะส่วนใหญ่ที่สิวขึ้นเพราะข้างบนร้อนอันนี้พูดถึงโดยรวมเลยนะฮะเพราะส่วนใหญ่หมอเจออย่างนี้ แล้วก็ใช้สมุนไพรเหมือนที่หมอบอกตอนแรกเช่นถ้าพี่เขามี เรื่องประจำเดือนหรือว่าตกขาวก็เกี่ยวกับสมุนไพรมดลูกบำรุงหรือไม่ก็ปรับสมดุลขึ้นอยู่กับสภาพร่างกายนะครับ เพราะบางคนบำรุงแล้วไม่ร้อนก็จะบำรุงถ้าบำรุงแล้วร้อนก็จะปรับสมดุลก่อนนะฮะอันนี้ก็คือหลักๆคร่าวๆนะฮะ ประเด็นคือว่าไอการฝังเข็มเนี่ย มันจะต้องยกตัวอย่างเคสแต่ละเคส เช่นถ้าสมมุติคนนี้มาตรวจกับหมอชีพจร แบบนี้ อวัยวะภายใน มีปัญหาตรงนี้ก็ต้องแก้ตรงนี้นะฮะหมอยกตัวอย่างเคส ที่หมอเจอ เมื่อวานแล้วกันเมื่อวานก็มีคนหนึ่งนะครับสิวขึ้นบริเวณแก้ม นะฮะ มีแต่ที่แก้มนะครับ แล้วก็ตรงอื่นไม่ขึ้นเลยนะฮะโซนนี้จะเป็นโซนของปอด นะครับวิธีการรักษากินยังไงก็ต้องกินสมุนไพรบำรุงปอดกับปรับสมดุลเลือดเพื่อให้เลือดสะอาด และให้ปอดแข็งแรงนะฮะ ส่วนฝังเข็ม ต้องฝังเส้นปอด นะเพื่อที่จะให้ปอดเขาผ่อนคลายภาษาหมอจีนก็คือ ให้ปอดเขาสามารถ รับออกซิเจนได้มากขึ้น เพื่อที่จะให้เขาเนี่ย ไปพูดให้เข้าใจง่ายคือไประบายความร้อนที่ผิว เพราะว่าในแพทย์แผนจีนนะครับ ปอด ควบคุมผิว นะถ้าคนไหนปอดร้อน ผิว ก็จะร้อนผิวก็จะมีสิวได้ง่ายพูดง่ายๆคือจะอักเสบเป็นสิวได้ง่าย สำนวนจีนใช้คำว่าเฟยจู่ผีเหมาเฟยแปลว่าปอด จู่ผีเหมาแปลว่าผิวหนังนะฮะ ก็คือปอดควบคุมผิวดังนั้นถ้าคนไหนปอดไม่ดีปอดร้อนผิวก็จะมีปัญหาเพราะฉะนั้นเคสนี้หมอก็ใช้วิธีไปปรับสมดุลปอดนะครับแล้วก็มีวิธีฝังเข็มเพื่อที่จะให้ปอดเขามีออกซิเจนมากขึ้นนะฮะนี่ก็ไม่ได้ยากอะไรนะเพราะว่าเคสส่วนใหญ่เนี่ยส่วนใหญ่หมอรักษาข้างในล้วนๆเลยแล้วพอข้างในเนี่ยเขาปรับสมดุลได้แล้วใช่ไหมฮะข้างนอกเขาก็จะดีนะฮะผิวก็จะดีนะครับ อ่ะไปด้วยความรวดเร็วเลยนะฮะคือเคสเกี่ยวกับเข็มเนี่ยวิธีที่2เกี่ยวกับการฝังเข็มนะจริงๆหมอมีตัวอย่างเยอะนะแต่ว่าหมอยกตัวอย่างเคสที่หมอเจอเยอะๆแล้วกันนะก็คือ คนที่ปอดร้อนกับคนที่มดลูกผู้หญิงก็จะเป็น ใช้คำว่าอะไรอ่ะต้องปรับสมดุลมดลูกสิวมันก็จะขึ้นโซนนี้ แล้วบางคนจะมีตกขาวเยอะนะฮะเวลาฝังเข็ม หมอไม่ได้ฝังที่ตรงนี้ หรือไม่ได้ฝังที่ตรงนี้โซนปอดกับโซนมดลูกไม่ได้ไปยุ่งอะไรกับหน้านะครับไปทำที่ตัว ก็คือตรงที่เส้นลมปราณที่เขาผ่าน อธิบาย เป็นหลักแพทย์แผนจีนก็คือ จุดสะท้อนนะฮะก็คือรักษาข้างในนั่นเองสรุปก็คือรักษาข้างในเพื่อแก้ข้างนอก จริงๆมันไม่ได้เกี่ยวอะไรกับข้างนอกโดยตรงด้วยซ้ำถ้าเกิดคนไหนที่รักษาแต่ที่ภายนอก หรือรักษาแต่ที่เปลือก หมอว่าไม่มีประโยชน์มีประโยชน์ช่วงแรกอ่ะไม่ใช่ไม่มีประโยชน์แต่ประเด็นคือว่า เดี๋ยวพอรักษาหายมันก็เป็น ก็คืออย่างสิวอ่ะมันก็เป็น มันไม่ได้รักษาต้นเหตุไงต้นเหตุมันอยู่ที่ข้างในครับหมอรักษามาเยอะมากนะหมอสามารถพูดได้จากประสบการณ์เลยว่ารักษา ที่เปลือกมันก็เป็นปลายเหตุ ต้องรักษาที่ต้นเหตุคือข้างในนะครับ อ่ะเดี๋ยวอีก2วิธีนะครับก็คือวิธีที่3นะครับวิธีที่3คือวิธีการดูแลตัวเอง ไม่ให้แก่ แล้วมันเกี่ยวกับสิวอย่างไรนะครับจริงๆหมอสรุป คร่าวๆมาแล้วว่าเอ๊ะเวลาเราจะดูแลตัวเองไม่ให้แก่เราจะดูแลอย่างไร จริงๆเรื่องที่ชัดเจนที่สุด นะฮะคือเรื่องการนอนหลับ เพราะอะไรรู้ไหมครับเพราะว่า คนที่นอนหลับเร็วและหลับสนิทเนี่ย เวลาหลับได้ยาวหรือว่าหลับได้ เร็วแล้วก็ ใช้คำว่าอะไรดีหลับ ได้ลึก ได้มาตรฐานเนี่ย ร่างกายจะดูอ่อน เขาเรียกว่าร่างกายจะดูอ่อนวัย ดู ย้อนวัยอ่ะดูเด็กดูไม่แก่ แต่ถ้าเกิดคนที่นอนหลับยากนะครับหรือว่านอนหลับไม่ดีหลับไม่สนิทหรือหลับ ไม่ยาวจะทำให้แก่เร็ว แล้วมันเกี่ยวอะไรกับสิว เกี่ยวแน่ๆครับเพราะว่าถ้าเกิดคนนอนหลับไม่ดีเนี่ย เลือดลมมันจะติดขัด เลือดลมก็หมายความว่าคุณภาพเลือดคำว่าลมก็คือ ลมปราณ ส่วนใหญ่เวลาหมอซักประวัติ คนไข้ ที่เป็นสิว10 คน นอนไม่ดีสัก9 คนด้วยซ้ำ 90% เผลอๆ ไอ้คนอีกคนหนึ่งที่ ใช้คำว่าอะไรอ่ะที่นอนเป็นปกติแต่ว่าเขาก็มีความรู้สึกว่าไม่ได้นอนหลับได้ 100% นะฮะ คือจริงๆแล้วเนี่ยเวลาดูเรื่องการนอนนะ มันเป็นอะไรที่เราจะต้องใส่ใจเพราะว่าคนที่นอนหลับ ได้ไม่มีคุณภาพเนี่ยนอกจากจะเป็นสิวง่ายแล้วจริงๆเกิดได้สารพัดโรค ไม่เฉพาะเป็นสิวอะเพราะความร้อนเนี่ยมันจะทำให้เราปวดหัวด้วย เป็นผื่นแพ้ได้ง่ายเป็นหวัดได้ง่ายอะถ้าเราโฟกัสข้างบนนะ ส่วนใหญ่ถ้าเกิดคนที่นอนไม่ดีนะหมอจะมี สมุนไพรเดินเลือดลมนะครับ ให้ทานก่อนนอนช่วย 1-2 เม็ดจริงๆตัวหมอเองหมอก็กินนะกินก่อนนอนเม็ดหนึ่งสักครึ่งชั่วโมงก่อนที่จะหลับเวลาหลับมันจะหลับได้ยาว และถ้าคนไหนเนี่ยหลับ มาตรฐานนะได้เกิน6ชั่วโมงขึ้นไปเช่น คนที่อายุ50หรือ60เนี่ยอย่างน้อยๆต้องนอนให้ได้6ชั่วโมง อย่างหมออายุ40หมอว่าก็ต้องนอนให้ได้อย่างน้อยสัก6ชั่วโมงครึ่งหรือ7ชั่วโมงหมายถึงนอนหลับรวดเดียวเลยนะ แล้วถ้าอายุน้อยกว่านี้สัก30หมอว่าก็ต้องนอนให้ได้7ชั่วโมงถ้านอนได้อย่างนี้นะเลือดลมจะดี ความแก่ของร่างกายก็จะไม่มีเราก็จะดูแข็งแรงดูผิวสดใสดู มีออร่า ดังนั้นเวลา เปลี่ยนเรื่องการนอนให้ดีนะครับก็จะส่งผลต่อผิว ส่งผลต่อสิวขึ้นยากด้วยแล้วก็ที่สำคัญส่งผลให้ สุขภาพเราแข็งแรงขึ้นนะครับ และเรื่องที่ชัดเจนที่สุดเวลาเรามองหน้าตาคนเนี่ยคนไหนที่นอนดีหรือนอนไม่ดีเนี่ยมองที่ หน้าแก่หรือหน้าเด็กก็ได้นะ มันจะดูออกเลยว่า คนเนี่ยแข็งแรงสมวัยไม่สมวัยหมายถึงถ้าคนเนี่ย หน้าแก่ก็แสดงว่าร่างกายเขาก็ไม่แข็งแรงด้วยหมายถึงถ้าอายุจริงเขาไม่ได้มากแต่ว่าหน้าเขาแก่แล้วอะไรอย่างเงี้ยเหมือนอย่างหมอภัทรยกตัวอย่างหมอก็40กว่าละหมอก็ คิดว่า ก็ดูยัง ไม่ต่างจาก เมื่อ5ปีก่อนก็30กว่าก็ มีแต่คนบอกว่า จะใช้คำว่าหน้าเด็กมันก็นะมันก็เป็นการชมตัวเองแต่ว่าหมอก็ดูบอกว่าหมอดูไม่แก่ นะครับ นี่คือวิธีที่3นะครับแล้วก็อีกหนึ่งวิธีที่หมออยากที่จะเสริมก็คือเกี่ยวกับ ที่หมอพูดเมื่อกี้ก็คือ เลือดลมนะฮะเพราะว่า วิธีที่3เกี่ยวกับ ความแก่ของร่างกายถูกไหมครับหมอบอกไปหมดแล้วเดี๋ยวเราไปย้อนฟังนะแต่วิธีที่4เนี่ยก็สำคัญก็คือเกี่ยวกับ เลือดลม ภาษาหมอจีนเขาใช้คำว่าเวลาคนเราเจ็บป่วยเลือดลมมันจะติดขัด ประเด็นคือว่าที่หมอกำลังจะพูดก็คือมันจะหมายรวมไปถึงไม่เฉพาะสิวนะมันจะหมายรวมไปถึงโรคภัยไข้เจ็บทั้งหมด มีตำราจีนกล่าวไว้ว่า ถ้าคนไหนเลือดลมติดขัด จะเป็นประตู สู่ สารพัดโรค ถ้าให้หมอ สรุป ก็คือว่าถ้าคนไหนเลือดลมติดขัด จะดูยังไงอ่ะจริงๆเลือดลมติดขัดอ่ะจับชีพจรก็รู้นะว่าคนคนเนี้ย ข้างในเป็นยังไงจริงๆหมอจีนทุกคนอ่ะจับได้หมดนะฮะแต่ว่า โอเคแหละถ้าคนคนนั้นเลือดลมติดขัด ปัญหามันอยู่ที่ว่ามันจะเป็นประตูเปิดไปสำหรับโรคอื่นๆด้วย หมอสรุปให้ว่าเลือดลมติดขัด 50% แล้วก็ สาเหตุของโรคที่เขาเป็น หมายถึงโรคเรื้อรังเช่น สิวถ้าเป็นโรคเรื้อรังก็ไม่ผิด บวกกับเลือดลมติดขัด มันก็จะทำให้ อาการเราทวีคูณ แต่ถ้าคนคนนั้นเป็นโรคเรื้อรังที่รุนแรงร้ายแรงบวกกับเลือดลมติดขัด มันก็จะทำให้ยิ่งแย่ทำให้ยิ่งเรื้อรังทำให้ยิ่งร้ายแรงรุนแรงถูกไหมครับ ปัญหาคือ มันจะส่งผลต่อ อวัยวะภายในเสื่อม เช่น ถ้าเป็นสิวตรงนี้ โซนปอด ถ้าเป็นเรื้อรัง สิวขึ้นตรงเนี้ย ปอดก็แย่นะครับ อย่ามองว่ามันเป็นแค่สิวนะฮะ ถ้าเป็นตรงนี้ โซนระบบสืบพันธุ์ผู้หญิงอ่ะเพราะคนไข้หมอผู้หญิงเยอะหมอพูดผู้หญิงเป็นหลัก มดลูกก็จะไม่ดีนะฮะ ถ้าเป็นโซนนี้ โซนนี้โซนอะไรโซนลำไส้ ขึ้นตรงเนี้ย แล้วก็ต้องมาดูว่าอายุเขาเท่าไหร่ บางคนหมอก็ดูออกนะว่าเป็นถึงขั้น มะเร็งก็มีนะ <laughs> แต่ว่าโอเคแหละ สิวบางคนอาจจะมองว่ามันไม่ร้ายแรงแต่จริงๆ คนไหนที่เป็นเรื้อรัง ไม่ลองเป็นไม่รู้นะ มันทำให้สุขภาพจิตแย่ด้วยบางทีโอ้รักษาเท่าไหร่ก็ไม่หายอะไรอย่างเงี้ยซึ่งส่วนใหญ่หมอก็แก้หลายเคสที่แบบ เป็นแบบใช้คำว่าอะไรดีอะ เป็นจนท้ออะ เป็นจนจิตจะตกอะเคยเจอไหม แล้วพอมันทำร้ายพอมันเรื้อรังมากๆเนี่ยอวัยวะภายในเราเสื่อมมากๆไอ้พวกเนี้ยมันจะเป็นจุดสะท้อน เป็นแผนที่อะลายแทงของข้างในอะเพราะนั้นหมอดูโหงวเฮ้งของใครเนี่ยหมอรู้เลยว่าเฮ้ยหรืออะไรแย่ หรืออะไรต้องแก้หรืออะไรต้องปรับหรืออะไรต้องกระตุ้นหรืออะไรต้องบำรุงหรืออะไรต้องระบาย อะไรร้อนอะไรเย็นอะไรอักเสบ อะไรอะไรอะไรมีบอกไปหมดเลยนะฮะ แล้วเวลาดูโหงวเฮ้งเนี่ย มันรู้ไปถึงนิสัยคนด้วยนะว่าเอ๊ะ อวัยวะเนี่ย เป็นอย่างนี้เพราะเขานิสัยยังไงมันลึกขนาดนั้นเลยนะ <laughs> แต่ว่าหมอไม่ใช่หมอดูไงหมอก็เลย ไม่ได้อยากจะพูดตรงนี้แต่ว่ามันบอกถึง จริงๆอ่ะหน้าเราอ่ะ คิ้วเขาภู ท้องฟ้าภูเขา แม่น้ำอะไรเงี้ยมันบอกฮวงจุ้ยบอกเรื่องคุณภาพของสีผิวเนี่ยบอกคุณภาพร่างกายหมด เลือดก็เปรียบเสมือนน้ำ น้ำเป็นตัวเก็บพลัง เลือดก็เป็นตัวเก็บพลังถ้าเราไหนน้ำไม่ดีเลือดไม่ดีก็เก็บพลังไม่ดี เลือดสกปรกก็เก็บพลังไม่ดี ลมเป็นตัวพัดพลัง ลมคืออะไรก็คือออกซิเจน ถ้าคนไหนปอดไม่ดี ออกซิเจนก็ไม่มี เพราะพอลมพัด พลังมาเก็บที่น้ำไม่ได้เลือดก็ไปด้วย เห็นไหมฮะแค่ปอด แย่อย่างเดียวเลือดก็แย่ด้วย แล้วเวลาสังเกตนะคนไหนมาเป็นที่ปอด หมอจ่ายสมุนไพรปรับเลือดกับบำรุงปอดคู่กันเลย นะฮะอันนี้หมอพูดจากประสบการณ์ได้แบบไม่ต้องมีสคริปต์เลย ยิ่งพูดยิ่งมันเพราะส่วนใหญ่คนที่มาเจอหมอนะคือผ่าน การรักษาที่หน้ามาหมดทุกอย่างแล้ว ไม่รู้เสียไปกี่ตังค์แล้ว แล้วก็ยังรักษาอยู่นะหมอก็ไม่ค่อยเข้าใจนะรักษาตั้งแต่สาวยันแก่เนี่ยคิดดูคนที่ พี่อะไรอ่ะพี่ที่เพิ่งมาเมื่อ2 วันอ่ะ แต่วันนี้เข้ามาติดติดกันนะแล้วก็ หมอว่าเขาดีขึ้นเยอะนะ เสียงชัดเจนเนาะแล้วก็อาทิตย์หน้าเขานัดติดๆเลยอ่ะติดๆกันไม่รู้กี่วันเห็นพี่ผู้ช่วยบอกว่า วันไหนที่ไม่เต็มเขาก็ลงหมดเลย น่าจะเห็นผลชัดเจนแล้วนะครับ พี่เขาทั้งโอ้โหมือเหงื่อออกมือความร้อน จับมือจับแขนเนี่ยร้อนไปหมดเลย ทั้งที่หน้าเขาเย็นนะหมายถึงโงเห้งเขาอะแต่พอหมอดู คนจีนเรียกว่าดูเสินดูแววตาดู ดูพลังภายในอ่ะหมอก็จะพอเข้าใจว่าพี่เขาก็ค่อนข้างมีความเครียดสะสม ซึ่งบางทีอาจจะไม่รู้ตัวก็ได้นะแต่ว่าโอเคละหมอก็ค่อยๆแก้ไปแต่ว่าเวลาแก้นะครับไม่ได้ไปแก้ที่หน้านะถ้าเกิดคนฟังหมอตั้งแต่แรกนะหมอแก้ข้างในนะครับที่หน้าหมอไม่ไปยุ่งนะฮะ คนไหนเป็นสิวหมอไม่ไปยุ่งที่หน้าเลยนะครับ ถ้าจะรักษาสิวกับหมอภัทร หมอรักษาด้วยข้างในนะครับ ข้างในล้วนๆนะฮะไม่งั้นไม่หายขาดนะฮะ เดี๋ยวก่อนที่หมอจะจบไลฟ์เดี๋ยวหมอจะสรุปให้อีกทีหนึ่งว่า สิวหายขาดเนี่ย รักษาอย่างไรนะฮะเดี๋ยวจะทวนตอนแรกให้ด้วยสำหรับคนที่เพิ่งเข้ามานะครับ โอเค เพราะฉะนั้นถึงไหนแล้วเนี่ยพอร่างกายเรา ไม่สมดุล เกิดจากเลือดลมไม่ดี ทำให้ ภูมิต้านทานเราต่ำนะฮะ มันก็จะเกิดอาการเรื้อรังของสิวเนี่ย ซึ่งมันแก้ได้ยาก ด้วยเลือดลมไม่ดีอย่างเดียวนะ ถูกไหมครับเพราะฉะนั้นหมอก็จะเน้น ฝังเข็มกระตุ้นการไหลเวียนเลือดลม แล้วก็คนไหนที่เป็นหนักมากๆจริงๆหมอก็จะต้องจ่าย สมุนไพรเพิ่มไปอีกตัวหนึ่งมันอาจจะดูเหมือนเยอะนะแต่บางทีอาจจะต้องจำเป็นเพราะ ฝังเข็มถ้าคนไหนที่มาติดๆกันได้ก็ไม่ต้องกินสมุนไพรเดินเลือดลม แต่ถ้าคนไหนมาได้อาทิตย์ละ 1-2 ครั้งอาทิตย์ละครั้งหรือ2อาทิตย์ครั้ง ก็อาจจะต้องเอาตัวช่วยเพิ่มอีกตัวหนึ่งไม่งั้นช้า มันเสียเวลา ประมาณนี้ แล้วก็อีกอย่างก็คือ เรื่องทัศนคติของการรักษาสิวเนี่ย บางที ก็ต้องมาคุยกันก่อน หรือบางคนที่ไม่ค่อยเข้าใจวิธีคิดหมอจีนนะฮะบางทีหมออาจจะส่ง คลิปให้ไปฟังก่อนด้วยซ้ำว่าหมอคิดอย่างนี้นะถ้า แนวทางนี้ ไม่โอเคก็ไม่ต้องรักษาก็ได้เพราะ หมอรักษาข้างในคือหมอจีนน่ะไม่ได้รักษาข้างนอก โอเคไหมครับ ไม่ได้มาบอกว่า ถ้าพูดยังไงเดียบางทีพูดตรงไปตรงมามันก็ดูอาจ จะดู ก็คือหมอก็รักษาตามสไตล์หมอจีนน่ะ แต่ ช่วงแรกๆอาจจะมีเอฟเฟกต์นิดนึงในบางคนที่ใช้สเตียรอยด์ ทาอะไรมาไม่รู้ว่าฉีดอะไรเยอะแยะไปหมดอ่ะมันอาจจะปะทุ กระทุ้งกระทุ้งกระทุ้ง ก็ต้องยอมเพราะเราไม่กดอาการ อยากหายขาดไหมล่ะถ้าอยากหายขาดก็ต้องยอม ทนได้หรือเปล่าแค่นั้นเองแต่ถ้าเกิดคนไหนไม่โดนเคมีไม่โดนอะไรมาคลีนมาใสๆมา ปรับข้างในเล็กน้อยเดี๋ยวก็สวยเดี๋ยวก็หล่อ มันจริงๆ มันเป็นเรื่องที่ดูเหมือนซับซ้อนแต่จริงๆมันไม่ได้ซับซ้อนนะมันเป็นการรักษา สมดุลข้างใน ที่ มันเป็นวิทยาศาสตร์อ่ะ คือคนเราอ่ะ สวยแต่เปลือกข้างนอกอ่ะมันมีประโยชน์อะไรอ่ะ เหมือนอย่างบางคนที่มาหาหมอเนี่ย หมออยากหน้าใสหมออยากสวย โดยที่ไม่ดูสุขภาพเลยอย่างเงี้ย มันก็แป๊บเดียว มันก็แค่เปลือก แล้วหมอก็ไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่กับ อาชีพหมอที่จะมาทำความงามอย่างเดียว ถูกไหมครับ คือหมอก็พูดตรงๆว่าถ้าสุขภาพไม่แข็งแรงอ่ะ ไม่มีประโยชน์สวยงามไม่มีประโยชน์ หมอจะเน้นข้างใน อย่างน้อยๆโอเคแก้สิวด้วย ให้ผิวสวยด้วยแล้วก็สุขภาพดีด้วยอ่ะดีไหมอ่ะ ดีกว่าไหมครับ ไม่งั้นเอาแต่ข้างนอก อย่างเดียวหมอก็มีพวกหยกจงหยกเย็นน่ะไอ้พวก บำรุงมันก็ใช้ได้แหละแต่ถ้าไม่มาปรับข้างในอ่ะ มันก็ชั่วครั้งชั่วคราวเดี๋ยวพอหยุดใช้มันก็กลับมาเหมือนเดิมไม่ใช่ว่า ของหมอจะดีไปหมดทุกอย่างไม่ใช่มันต้องหลักๆมันต้องข้างใน หมออยากจะเน้นข้างในเป็นหลัก แต่ถ้าอยากจะใช้อะไรเสริมข้างนอกก็ไม่ว่ากันแต่ว่าประเด็นคือต้อง ข้างในก่อน อันนี้สิ่งที่จะบอกก็คือเรื่องทัศนคติอันนี้คือข้อ5ดังนั้นนะครับสรุปอีกทีนึงเกี่ยวกับคนที่เป็นสิวนะฮะ ก็คือ เลือดต้องสะอาด สิวถึงหายอันนี้สรุปแล้วนะครับ เลือดต้องสะอาด สิวถึงหาย อวัยวะภายในต้องแข็งแรงและสมดุล สิวถึงหายขาด ชัดเจนนะฮะนี่หมอสรุป2ข้อ สิวหาย เลือดต้องสะอาด สิวหายขาด ข้างในอ่ะต้องแข็งแรงสมดุล โอเคไหมแล้วก็หมอก็จะเน้นฝังเข็มกระตุ้นการไหลเวียนเลือด อันนี้นี่คือเน้นนะฮะเน้นให้เลือดลมไหลเวียนแล้วก็ทานสมุนไพรเดินเลือดลม สมุนไพรปรับเลือดที่ใช้อยู่สมุนไพรบำรุงปอด สมุนไพรปรับสมดุลมดลูก แล้วก็เกี่ยวกับปรับลำไส้แล้วก็บำรุงกระเพาะไม่หนีไปกว่านี้เยอะอย่างบางคนผู้ชายกินเหล้าเยอะก็มีพวกดีท็อกตับ สมุนไพรก็จะเกี่ยวกับอวัยวะภายในฝังเข็มก็จะเกี่ยวกับระบบเลือด นะฮะแล้วก็ทำยังไงให้เรา ดูไม่แก่ที่หมอพูดไปเมื่อกี้ก็คือ ต้องนอนหลับเร็วนะฮะสมุนไพรเดินเลือดลมก็จะช่วยให้หลับดีขึ้น พอเรานอนได้ดีอันนี้สรุปแล้วนะครับพอเรานอนได้ดี